สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้จะพาคนมาชมต้นเต็งหรือต้นจิก ต้นสวยๆที่เกิดอยู่ในทุ่งนานะครับ ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยจะเห็นแล้ว ซึ่งวันนี้ก็ได้มาเจอต้นจิก ที่ต้นสวยที่สุดที่ผมเคยเจอมาเลยนะครับ คำว่าสวยสุดก็คือว่า ต้นสูงตรงลำต้นใหญ่ทรงพุ่มสวยนะครับเนี่ย นี่คือลักษณะของต้นจิกนะครับ นี่ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ปกติที่เราเจอเนี่ยมักจะต้น คดๆงอๆนะครับ แต่วันนี้มาเจอต้นจิกที่สวยมากเลยเห็นไหมครับ นี่นี่คือลักษณะของต้นจิกนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยหายากมากเลยนะครับ ไม่ค่อยเห็นละนี่ตอนนี้กำลัง ติดผลนะครับ ผลก็สีขาวๆนี่นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้ที่ คนนิยมเอาไปทำในการก่อสร้างครับถือว่าเป็นไม้ที่ เนื้อแข็งแล้วก็ทนมากครับ นี่คือลักษณะของ ลำต้นของต้นจิกนะครับ สูงตรงดีมากเลยนะครับ ปกติไม่ค่อยเห็นนะครับที่จะ ต้นสูงตรงแบบนี้นะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย สำหรับต้นนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบ ปีนะครับ ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับ นี่คือลักษณะของใบครับ ใบของ ต้นจิกนะครับ ก็จะกว้างประมาณ ห้าถึงเจ็ด เซน ส่วนความยาวก็อยู่ที่ สิบถึงสิบหก เซนนะครับ ใบจิกเนี่ยจะแตกต่างจากใบพะยอมก็คือว่า ใบจิกจะใบ เรียวแล้วก็ใบเล็กกว่านะครับ ที่ใบพะยอมเนี่ยใบจะใหญ่แล้วก็ยาวกว่านั่นเองนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างต้นจิกกับต้นพะยอมนะครับ ถ้าดูไกลๆนี่จะเหมือนกันมากเลยนะครับ นี่ครับนี่คือลักษณะของใบจิกนะครับ ซึ่งต้นจิกนะครับก็เป็นไม้นะครับที่พบได้ เกือบทั้งประเทศไทยเลยนะครับยกเว้นภาคใต้นะครับ ยกเว้นภาคใต้ที่จะไม่มีต้นจิกนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยจะเยอะเลยนะครับ ก็จะเกิดใน ป่าเต็งรังนะครับ หรือป่าเบญจพรรณทั่วไปนะครับสมัยแต่ก่อนก็จะนิยมเอาไปทำเสานะครับ เสานี่ทนมากเลยนะครับ ทำเสา หรือไม่ก็เอาไปทำเป็นไม้โครงสร้างนะครับ เพราะเป็นไม้เนื้อแข็ง ส่วนกิ่งไม้นะครับ กิ่งใหญ่ๆเขาก็จะไปทำเป็นเสารั้วนะครับ เสารั้วหรือเป็นไม้แก่น ภาษาบ้านเราเรียกว่าไม้แก่นหล่อนนะครับ แข็งมากเลยนะครับ ไม้จิกสมัยก่อนที่ผมเป็นเด็กเนี่ยในทุ่งนาก็จะมีเยอะนะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะไม่ค่อยมีแล้ว วันนี้ มาเจอต้นจิกสวยๆ ก็เลยเอามาให้คนได้ชมนะครับ นี่นะครับ ต้นจิกต้นนี้เกิดอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ นอกจากต้นจิกนะครับ จะเป็นไม้เนื้อแข็ง เอาเอาใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างได้ดีแล้วนะครับ ต้นจิกยังเป็นไม้ที่คนนิยม ขุดล้อมเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับ เนื่องจากว่ามันเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มสวยนะครับแล้วก็มีดอกสวยด้วยนะครับ ในช่วงที่มันออกดอก ก็เป็นไม้ล้อมยอดนิยมอีกชนิดนึงนะครับรองจากพะยอมนะครับ วันนี้มาเจอต้นสวยๆก็พาคนมาชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ